สวัสดีครับ ผมช่อง Takoyaki Channel วันนี้ผมจะมาทำคลิปสปอยสกิลที่จะมาหลังจากการ Update วันที่ เก้า นี้นะครับว่ามีสกิลไหนเนี่ยน่าหามาใช้บ้างนะครับ พร้อมบอกสูตรคำนวณ รี MP ว่าเราต้องมี รี MP เท่าไหร่ถึงจะซื้อมาแล้วเนี่ยสามารถใช้งานได้จริงนะครับ แล้วก็คลิปนี้อย่างที่บอกก็อันนี้เป็นการส่อง patch เกาหลีก็อาจจะไม่แน่ใจเหมือนกันว่าวันที่ เก้า นี้เนี่ยจะมาครบหมดไหม แต่ก็ทำคลิปนี้ไว้เลยก็ไม่ต้องทำบ่อยๆนะครับ หลังจากนี้ก็สามารถใช้คลิปนี้ไปจนถึงอนาคตอันยาวไกลได้เลยนะครับผมก็ไปรับชมกันเลยครับก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะครับว่าสำหรับเกม Night Crows เนี่ยสกิลสามารถหาได้จาก สี่ แหล่งนะครับ ก็คือจากการซื้อด้วยเงินโก จากการ craft ด้วยตัวต้นน้ำแล้วก็โมริออนนะแล้วก็ได้จากการ drop จากมอนหรือบอสนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็ได้จากการเปลี่ยนคลาสนะครับสี่แหล่งนี้นะครับ แต่ที่ผมมาดูสเกาหลีเนี่ยสกิลใหม่ที่จะมาในอนาคตเนี่ยคาดการณ์ว่าวันที่ เก้า นี้จะมาเนี่ยก็คือมาจากการซื้อแล้วก็จากการ craft นะครับที่จะเพิ่มเข้ามานะครับ เริ่มต้นที่คลาสแรกก่อนเลยก็คือคลาสดาบใหญ่นะครับ อันนี้ผมสวิตช์มาเป็นดาบใหญ่ให้ดูแล้วนะครับ ดาบใหญ่เนี่ยจะที่ตัวร้านค้าเนี่ยจะมีเพิ่มการซื้อมาเนี่ยทั้งหมดสามสกิลนะครับ จะเป็นสกิล passive ทั้งหมดเลยนะครับ เป็นสกิล passive นะสกิลนี้เป็นสกิลที่จะช่วยเพิ่มการเจาะเกราะนะครับ เจาะเกราะ ห้า ที่เลเวลสามจะได้ สิบห้า นะครับ ก็ช่วยทำให้เราตีมอนหรือตีบอสตีคนเนี่ยแรงขึ้น เพราะว่ามีค่าเจาะเกราะถ้าเป็นภาษาไทยก็คือไม่สนใจการลด damage นะครับ ก็คุ้มค่าไหมก็ M นะครับ ก็แล้วแต่คำนวณเลยว่าเพิ่มการเจาะเกราะเนี่ยถามว่ามันแรงขึ้นไหมก็ไม่ได้มากขนาดนั้น แต่ก็ช่วยได้นะครับอ่าแล้วก็อันนี้เป็น passive นะครับ passive อันนี้ก็จะได้ทำให้เราเนี่ยปั๊มแรงขึ้นนะปั๊มแรงขึ้น base damage เยอะขึ้นนะบรรทัดกลาง base damage เยอะขึ้นนะครับสองหน่วยนะครับ แล้วก็ได้เมื่อติดติด stun เนี่ยจะแรงขึ้นนะครับ ก็จะเป็น passive ที่ช่วยเพิ่มความแรงแล้วก็ปั๊มแรงขึ้นนะครับ ก็ ยี่สิบสาม ล้านเลยนะอันนี้ ยี่สิบสาม ล้านก็อ่าก็ก็ดูไม่ค่อยคุ้มนะอ่าแต่ถ้าเป็นต่างเนี่ยก็ไม่รู้จะซื้ออะไรแล้วก็ช่วยได้นะครับ แต่สำหรับคนทั่วไปผมคิดว่าเอาตังไปทำอย่างอื่นน่าจะน่าจะเก่งกว่านะครับอ่าแล้วก็อันนี้ยิ่งหนักยิ่งแล้วใหญ่เลยนะครับ ยี่สิบเจ็ด เอ็ม นะครับอ่ายี่สิบเจ็ด ล้านนะครับ ได้เพิ่ม Max เอช พี สองพัน นะครับ แล้วก็เพิ่มการปั๊มมากขึ้น สิบห้า หน่วยนะครับ ก็ทำให้เราเนี่ยยืนได้นานขึ้นนะครับ แต่ไม่ได้ทำให้ตีมอนแรงขึ้นอะไรเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็แล้วแต่พิจารณาเลยว่าเงิน ยี่สิบเจ็ด ล้านคุณจะซื้อเรื่องการเพิ่มเลือด หรือว่าการปั๊มเลือดเนี่ยแรงขึ้นไหม แล้วก็การการอัพสกิลนี้ก็ค่อนข้างยาก เพราะว่ามันต้องซื้อเงิน สามสิบห้า ล้านกับ แปดสิบ ล้านนะครับอ่าก็ดูแล้วเนี่ยก็แพงมากนะแพงมากแพงมาก แต่ก็ แล้วแต่นะครับถ้าใครต้องการที่จะเก่งขึ้นแล้วไม่รู้จะเอาเงินไปทำอะไรก็สามารถมาซื้อได้นะครับตรงนี้ใช้เงินทั้งหมดเนี่ยก็หลายโอ้โหถ้าซื้อทั้งหมดก็ประมาณ ห้าหกสิบ ล้านเลยนะครับผมและอีกส่วนหนึ่งที่จะมีสกิลเพิ่มเข้ามาเลยก็จะเป็นสกิลที่ได้จากการ craft นะครับ craft จากการสร้างเฉพาะทางตรงนี้นะครับผมอ่าเริ่มต้นที่ดาบใหญ่ตอนนี้ใช่ไหมดาบใหญ่เนี่ยการ craft เนี่ยจะมีสกิลถ้าเป็นที่เซิร์ฟไทยนะจะมีแค่สกิลเดียวก็คือสกิลม่วงสกิลนี้นะครับสกิลม่วงสกิลนี้นะอ่าแต่ว่าที่เซิร์ฟเกาหลีเนี่ยจะมีเพิ่มมาอีกสองสกิลก็คือจะเป็นสกิลฟ้าเพิ่มมาอีกหนึ่งสกิลนะครับแล้วก็สกิลม่วงอีกหนึ่งสกิลนะครับถามว่าทำอะไรได้บ้างนะครับสกิลฟ้าสกิลนี้นะครับสกิลนี้ก็คือสกิลอันนี้นะครับเดี๋ยวจะไปเปิดสกิลให้ดูนะอ่าสกิล craft ที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยสกิลฟ้า ก็คือสกิลนี้นะครับเมื่อตีแล้วเนี่ยเมื่อตีแล้วจะมีโอกาสติด damage เพิ่มขึ้นนะแถม damage เพิ่มขึ้นอันนี้ไม่รู้ว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะแต่ว่าจะมี cooldown หนึ่งวินาทีก็เมื่อตีจะมี damage แถมก็ก็ช่วยทำให้เราตีแรงขึ้นนะช่วยทำให้เราตีแรงขึ้นเป็นเป็น passive ที่จะติดตัวเราตลอดเวลาเลยไม่ต้องใช้ mana ด้วยนะครับก็ ไม่ต้องไม่ต้องทำรี mana เพิ่มแต่ว่าคุณตีแรงขึ้นอันนี้ก็น่า craft แล้วมันก็ craft ง่ายนะครับ craft ง่ายสำหรับสกิลฟ้าเนี่ยวิธีการ craft เนี่ยก็ดูแล้วเนี่ยง่ายมากๆนะครับอ่าอ่าใช้ต้นน้ำสี่สิบผมเชื่อว่าถ้าใครลงป่าทุกวันหนึ่ง สอง สามทุกวันเนี่ยก็น่าจะมีเกินอยู่ละเราก็ใช้โมเลออนยี่สิบก้อนแล้วก็เงิน สองแสนห้าหมื่น นะครับได้สกิลฟ้ามาหนึ่งสกิลนะถือว่าช่วยทำให้เราเพิ่ม damage ได้ได้ดีขึ้นนะสำหรับดาบใหญ่นะครับแล้วก็อีกสกิลนึงก็จะเป็นสกิลม่วงนะครับสกิลม่วงอันนี้ก็คล้ายๆสกิลฟ้าเลยนะคำอธิบายก็เหมือนกันนะครับคำอธิบายก็เหมือนกันก็คือทำให้ เมื่อตีแล้วเนี่ยมีโอกาสสร้าง damage แถมเพิ่มเติมเข้าไปนะครับก็เหมือนกันแต่เป็นสกิลม่วงก็น่าจะแรงกว่าแหละนะครับแต่ค่าการทำนี่ก็คือสำหรับตาลเท่านั้นนะสำหรับตาลเท่านั้นเลยเพราะว่าไอตัวสีม่วงเนี่ยในเซิร์ฟอย่างเซิร์ฟผมเนี่ยราคาประมาณ สามหมื่น หรือ สามหมื่นห้าพัน เพชรนะครับสิบอันนี้เป็น สามแสน แล้วแถมต้นน้ำก็ใช้เยอะมากโมริออนใช้เยอะใช้เงินเยอะเนาะเพราะอันนี้ก็สำหรับตาลแต่ถ้าใครเป็นตาลก็จัดได้เลยเพราะว่ามันทำให้คุณเนี่ยเก่งขึ้นมันเป็นสกิลที่เพิ่ม damage นะเพิ่ม damage ได้นะสำหรับดาบใหญ่นี้นะครับผมและอาชีพต่อไปก็จะเป็นอาชีพหอกนะครับผมหลังจากนี้ผมจะไม่มานั่งเข้าร้านค้าซื้อแล้วนะครับเพราะว่าสกิลมันจะคล้ายๆกันราคาเท่าๆกันนะครับแล้วก็จะไม่เข้าว่า craft ใช้อะไรบ้างเนาะเพราะเมื่อกี้ดูแล้วนะครับสำหรับดาบใหญ่ก็ที่บอกไปว่ามันใช้ต้นน้ำฟ้าต้นน้ำม่วงนะครับหลังจากนี้จะดูแค่รายละเอียดสกิลนะครับผมสกิลหอกนะครับสกิลหอกเนี่ยตัวซื้อในที่บอกนะครับตัวสกิลซื้อสกิลฟ้านะครับฟ้ากับม่วงสองสกิลนี้จะเหมือนกันทุกอาชีพนะครับก็คือสกิลเจาะเกราะลดไม่สนใจไม่สนใจลด damage แล้วก็สกิลเพิ่มเลือดอันนี้จะเหมือนกันทุกทุกอาชีพนะครับผมจะไม่พูดถึงสกิลนี้อีกแล้วนะผมจะใส่ภาพค้างไว้ที่หน้าจอนะครับแต่ว่าสกิลนี้นะครับจะเป็น passive ที่แต่ละอาชีพเนี่ยจะบวกไม่เหมือนกันต่างกันเล็กๆน้อยๆนะครับผมอ่าสกิลนี้เนี่ยก็จะช่วยเรื่องการปั๊มเหมือนกันทุกอาชีพนะแล้วก็อันนี้บรรทัดที่สองเนี่ยก็ช่วยเพิ่ม base damage เหมือนกันนะครับอ่าแล้วก็แต่ว่าสามกับสี่เนี่ยจะเริ่มไม่เหมือนกันละนะครับ ของหอกเนี่ยจะได้เรื่องการเจาะเกราะไม่สนใจการลด damage นะครับที่เลเวลหนึ่งคือห้าที่เลเวลสามคือสิบสองนะครับและอัพเต็มเนี่ยก็จะได้กันระยะไกล สามเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อ่า ก็ ช่วยทำให้เราตีแรงขึ้นนะครับก็ยี่สิบสามล้านก็เราไปคำนวณเองว่าคุ้มไหมนะครับ แล้วก็สกิลต่อไปก็จะเป็นสกิลที่เป็นสกิล craft นะครับสกิล craft เนี่ยจะมีสองสกิลที่เพิ่มขึ้นมานะครับก็จะเป็นสกิลฟ้ากับสกิลม่วงเนาะ จะเป็นสกิลนี้นะครับจะเป็นสกิล craft ที่เพิ่มขึ้นมาสกิลนี้จะ ช่วยในการเพิ่ม damage เมื่อคุณตีธรรมดาแล้วมันจะไม่ใช่ตีธรรมดาถือเรียกว่าทุกครั้งที่ทำ damage นะครับติด damage ไม่ว่าสกิลหรือตีธรรมดาก็ตามนะครับจะมี damage แถมเพิ่มขึ้นมานะครับก็จะเป็นสกิลที่ทำให้เราเนี่ยตีแรงขึ้นนะเป็นสกิล เพิ่ม damage แต่ว่าไม่ต้องใช้ mana ด้วยนะครับก็ ไม่ต้องทำเพิ่ม mana ขึ้นนะครับในการที่จะ regen mana เพิ่มขึ้นเพราะสกิลนี้ไม่ใช้ mana นะครับก็เพิ่ม damage แบบแถมๆไปเลยนะครับสำหรับสกิลฟ้าสกิลนี้นะครับ แล้วก็อีกสกิลคลาสสกิลนี้ก็จะเป็นสกิลม่วงนะครับจะเป็นสกิลนี้นะครับ สกิลนี้ถ้าใครจะถ้าใครจะทำเนี่ยก็ต้องทำค่ารี mana ที่เพิ่มขึ้นนะครับเพราะสกิลนี้ใช้ mana เยอะมากนะครับก็คือใช้ mana อยู่ที่ห้าสิบแปดแต่ cooldown นานนะ cooldown ยี่สิบห้า ทำ damage มากเฉยๆนะไม่ได้มี debuff อะไรแต่คิดว่าน่าจะแรงมากนะคิดว่าน่าจะแรงมากเป็น damage เป้าเดี่ยวนะครับก็เป็นทำ damage เฉยๆเลยนะครับ อ่า cooldown นานขนาดนี้ใช้ mana ขนาดนี้ก็น่าจะแรงมากนะแต่ก็ค่าใช้จ่ายในการในการ craft ก็แพงเช่นกันนะครับผมหอกก็จะมีสกิลอยู่ประมาณนี้นะครับต่อไปก็จะเป็นคลาสดาบโล่นะครับผมดาบโล่เนี่ยสกิลที่จะมีซื้อเพิ่มขึ้นมาเนี่ยที่เป็นของอาชีพของตัวเองเนี่ยก็จะเป็นสกิลนี้นะครับ อ่าสกิลนี้จะช่วยเรื่องการปั๊มเหมือนกัน base damage เหมือนกันเนาะแล้วก็บรรทัดที่สามเนี่ยจะช่วยเรื่องอ่าเพิ่มบล็อกนะครับอ่า บล็อกเพิ่มบล็อกสิบสองหน่วยนะเพิ่มบล็อกสิบสองหน่วยก็ทำให้เราเนี่ยถึกขึ้นบล็อกได้บ่อยขึ้นนะอ่าแล้วก็บรรทัดที่สี่ก็เป็นการกัน damage ระยะไกลเหมือนกันนะสำหรับสกิลเลเวลสามนะครับเพิ่มบล็อกนะ แล้วก็สกิล craft ที่เพิ่มขึ้นมานะครับจะเป็นสกิลฟ้าหนึ่งสกิลสกิลม่วงหนึ่งสกิลนะครับ สกิลนี้นะครับสกิลนี้จะเป็นสกิลที่จะ craft ขึ้นมานะครับสกิลนี้จะช่วยเพิ่มบล็อกนะที่เลเวลหนึ่งจะเพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เลเวลสองจะได้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เพิ่มลดการลด damage เมื่อติดบล็อกนะครับยี่สิบ สามสิบนะครับก็จะทำให้ถึกขึ้นนะครับก็คือถึกนั่นแหละดาบโล่ก็คือถึกนะ อ่า แล้วก็สกิลม่วงที่จะเพิ่มขึ้นมาก็จะเป็นสกิลนี้นะครับเป็นสกิล craft เหมือนกันนะครับ สกิลนี้จะทำ damage อ่า damage ขนาดใหญ่ก็คือน่าจะเป็น damage เยอะหน่อยนะครับใส่เป้าหมายแบบกลุ่มนะฮะอันนี้เป็นเป็นเป้าหมายแบบกลุ่มไอตัวเหลืองๆนี้ผมแปลไทยแปลภาษาอังกฤษแล้วเนี่ยมันเขียนว่าเป็น rank area นะครับเป็น damage แบบกลุ่มน่าจะเป็นคล้ายๆเหมือนแบบอ่าทุบทุบพื้นอะไรอย่างนี้ไหมอาใช้โล่ทุบพื้นนะครับทำให้เป้าหมายเนี่ยรอบๆเนี่ยติด slow นะที่เลเวลหนึ่งเจ็ดสิบที่เลเวลสองแปดสิบเป็นสกิลหมู่เลยก็คือโดนทั่วๆเลยนะครับก็ค่อนข้างมี Impact นะสำหรับกิลวอลถ้าใครโดนถ้ากิลไหนโดนทุบเนี่ยแล้วเดินแล้ว จังหวะที่กำลังจะเดินหนีโดนทุบแล้วลด move speed ขนาดนี้ห้าวินาทีเนี่ยก็ แทบจะเดินไม่ออกนะครับก็คือโดนตีฟรีเพราะงั้นดาบโล่คือแนวหน้าที่ดีมากๆในการที่จะเข้าไปเปิด slow ให้เขา slow ให้กับ skill เรานะครับผม skill นี้ก็ดีมากๆนะครับแต่ก็อย่าลืมทำค่ารี mana ที่เพิ่มขึ้นเพราะว่ามันใช้ mana นะถ้าจะเอาไปฟาร์มด้วยนะสำหรับ skill นี้ต่อไปก็จะเป็นดาบคู่นะครับดาบคู่เนี่ยสกิล passive ที่ที่สามารถซื้อได้ ยี่สิบสาม เอ็ม ก็จะเป็นสกิลนี้นะครับผม สกิลนี้จะช่วย ทุกอย่างเหมือนกันหมดเนาะผมจะไม่เลิกพูดอย่างอื่นแล้วผมจะพูดแค่บรรทัดสามอย่างเดียวนะครับ สำหรับอาชีพนี้เนี่ยจะได้เรื่อง double damage นะครับสามหน่วย อัพเต็มได้สิบหน่วยนะครับก็อันนี้ช่วยทำให้เราเนี่ยตีเบิ้ลได้บ่อยขึ้นนะครับอ่าแล้วก็สกิลที่จะเป็นสกิล craft เพิ่มขึ้นมาสองสกิลก็จะเป็นสกิลฟ้าหนึ่งสกิลม่วงหนึ่งเนาะสกิลฟ้าจะเพิ่มเป็นสกิลนี้นะครับเป็นสกิล active นะครับสกิล active ที่ cooldown ค่อนข้างน้อยนะครับก็ก็มีประโยชน์มากนะสกิลนี้จะช่วยทำให้เราเนี่ย อ่าเป็นสกิลทำ damage ใส่เป้าหมายเป้าเดี่ยวนะครับแล้วทำให้เป้าหมายเนี่ยติด debuff อ่า ลด ลดต้านทาน double damage นะครับที่เลเวลหนึ่งก็คือเจ็ดที่เลเวลสองก็คือสิบห้านะครับก็ทำให้เราเนี่ยตีติดเบิ้ลได้บ่อยขึ้นนะครับแล้วก็ทำ damage ใส่เป้าหมายด้วยนะครับสกิลนี้ก็จะเป็นสกิลที่ทำ damage ได้ดีเอาไว้ฟาร์มเอาไว้ พี วี พี ก็ใช้ได้ดีทั้งคู่เลยนะครับแต่ก็อย่าลืมว่ามันใช้ mana ค่อนข้างเยอะใช้เวลาสามสิบหน่วยในระยะเวลาสิบสี่วินาทีนะครับก็ถ้าใครจะใครจะอัพใครจะ craft มาเนี่ยก็อย่าลืมไปดูเรื่องค่ารี mana แต่เดี๋ยวท้าย stream ผมจะมีบอกอ่าท้ายท้ายไลฟ์เอ๊ะท้ายติดท้ายไลฟ์ท้ายคลิปนะครับท้ายคลิปจะมีบอกว่าอ่าการทำค่ารี mana ยังไงให้มันเพียงพอนะเดี๋ยวไปรอดูท้ายคลิปนะครับผม อ่าสกิลนี้ก็น่าสนใจนะครับส่วนสกิลม่วงที่จะ craft ได้สกิลหนึ่งก็จะเป็นอ่าสกิลนี้นะครับ สกิลนี้ก็ใช้ mana เยอะเหมือนกันนะครับแล้วก็อ่า cooldown ค่อนข้างนานนะครับแต่ว่ามันเป็นสกิลที่ทำ damage ใหญ่นะถ้าถ้าคำแปลคือทำ damage แรงรุนแรงนะครับก็น่าจะเป็นสกิลทำ damage ล้วนเลยไม่มี debuff อะไรนะครับก็เอาไว้ฟาร์มเอาไว้ฆ่าคนก็ได้นะครับแต่ก็ค่าทำก็แพงเหมือนกันในที่บอกนะแต่สกิลฟ้าจะเข้าถึงง่ายกว่าเนาะเพราะงั้นสกิลฟ้าก็น่าสนใจนะแต่ก็อย่าลืมเรื่องการทำค่ารี mana ขึ้นมานะครับผมต่อไปก็จะเป็นธนูนะครับนักนูนะอ่านักนักนูเนี่ยจะมีสกิลเพิ่มขึ้นมาก็จะเป็นสกิล passive ตัวนี้ก่อนนะครับสกิลนี้ซื้อได้นะอ่าเพิ่มค่าอ่า cri rate อ่าไม่ใช่ cri damage cri damage นะ cri damage ที่เลเวลหนึ่ง ห้าหน่วย ที่เลเวลสาม สิบสองหน่วยนะครับก็ยี่สิบสามล้านนะครับสกิลนี้ แล้วก็สกิลที่จะเป็นสกิล craft เพิ่มขึ้นมาจะเป็นสองสกิลนะจะเป็นสกิลฟ้ากับสกิลม่วงนะครับ เป็นสกิลนี้นะครับสกิลนี้นะสกิลนี้เนี่ยจะช่วยทำให้เราเมื่อตีเนี่ยจะมีโอกาสติด buff เพิ่ม cri rate ห้าหน่วยนะครับที่เลเวลหนึ่งนะแล้วก็เพิ่ม cri damage สิบห้าหน่วยก็ทำให้เมื่อตีแล้วจะมีโอกาสติด cri ได้มากง่ายขึ้นแล้วก็ cri แรงขึ้นนะอาจอัพเต็มจะได้แปดกับยี่สิบสามก็ ดีเลยอันนี้คือทำให้เราตีแรงขึ้นโดยที่ไม่ต้องใช้ mana เพิ่มอันนี้ก็น่าสนใจนะก็คือเพิ่ม cri เพิ่มเพิ่ม cri rate cri damage เนาะ แล้วก็สกิลม่วงสกิลหนึ่งที่จะ สามารถ craft ได้ก็จะเป็นสกิลนี้นะครับ สกิลนี้เนี่ยจะทำทำ damage ใส่เป้าหมายเป้าเดี่ยวก่อนเลยนะครับแล้วก็ทำให้เป้าหมายเนี่ย อ่าติด debuff อ่า debuff นี้เนี่ยจะทำให้ลด พี วี พี Defense นะครับ ก็ถ้าสำหรับเกมนี้ก็เหลือที่รู้กันว่า Defense เกมนี้คือหลบเนาะก็คือลบ def ลบหลบนั่นแหละนะครับที่เลเวลหนึ่งลบเจ็ดที่เลเวลสองลบสิบห้านะครับก็อันนี้แต่ว่าลบ พี วี พี นะ พี วี อี ไม่ได้นะก็คือลดเฉพาะ พี วี พี สกิลเกมเกมนี้เนี่ยหาสกิลที่ลดหลบเนี่ยหายากมากนะ อันนี้เป็นสกิลที่ค่อนข้างที่จะ สำคัญนะครับถ้าต่านบวกกับต่านด้วยกันเนี่ยคนที่ต่านโดนสกิลนี้เข้าไปเนี่ยก็จะแทบจะโดนตีแบบเยอะขึ้นเยอะเลยเพราะ def สิบห้าเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ ลบไปเยอะเลยนะครับผมก็สกิลนี้ช่วยทำให้เราเนี่ยฆ่าคนที่ def เยอะๆอ่าหลบเก่งๆเนี่ยได้ง่ายขึ้นนะครับผมสกิลนี้ก็น่าสนใจนะครับต่อไปก็จะเป็นมีดคู่หรือ Assassin นะครับผมมีดคู่เนี่ยก็จะมีสกิล passive เพิ่มขึ้นมาเป็นสกิลนี้นะครับผม สกิลนี้เพิ่มค่า cri damage นะเพิ่ม cri damage ก็อย่างที่รู้กันว่าตัว Assassin เนี่ยมีดคู่เนี่ยเน้น cri เนาะ เพิ่ม cri damage นะครับที่เลเวลหนึ่งเนี่ยได้ ห้า หน่วยนะครับที่เลเวลสามได้ สิบสอง หน่วยนะครับที่ สิบสาม ล้านเหมือนกันนะครับ แล้วก็สกิลที่จะสามารถ craft ขึ้นมาเนี่ยจะมีทั้งมีฟ้ากับม่วงนะครับ ก็จะเป็นสกิลนี้นะครับ สกิลนี้เนี่ยจะช่วย เมื่อตีติด cri จะมี damage แถมเพิ่มขึ้นมานะครับผมจะมี cool แต่ว่า cooldown หนึ่งวินะมี cooldown หนึ่งวิไม่ได้ติดได้ตลอดนะครับ ก็จะมีโอกาสที่จะติดเพิ่ม damage เพิ่มขึ้นมานะครับ ก็ เป็นอะไรที่เพิ่ม damage โดยที่คุณไม่ต้องใช้ mana เพิ่ม ก็ติด cri ก็ติดเลยนะครับก็แล้ว cooldown ก็แค่หนึ่งวิติดเรื่อยๆสกิลน่าจะสกิลนี้สกิลนี้น่าจะ boost damage ให้กับตัวมีดคู่เนี่ยได้เยอะขึ้นเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็สกิลม่วงอีกสกิลนึงก็จะเป็นสกิลนี้นะครับคล้ายๆสกิลเมื่อกี้เลยนะครับเมื่อตีแต่อันนี้ไม่ต้องติด cri อันนี้คือเมื่อตีโดนนะเมื่อตีโดน เมื่อตีโดนเนี่ยก็จะมีโอกาส proc damage เพิ่มขึ้นเหมือนกันนะแต่ cooldown สิบวิอันนี้ cooldown ค่อนข้างนานนะครับคิดว่าถ้าติดแล้วเนี่ยน่าจะแรงน่าดูเลยเพราะว่ามัน cooldown นานขนาดนี้นะครับแล้วก็ไม่ต้องใช้ mana เพิ่มด้วยนะเพราะงั้นเนี่ยตัว Assassin เนี่ยเท่าที่ดูแล้วเนี่ยไม่ได้มีสกิล active เพิ่มขึ้นมาเลยนะครับเพราะงั้นเนี่ยค่าการรี mana เอ็ม พี เนี่ยค่า รี เอ็ม พี ของแอดเนี่ยไม่ต้องทำเพิ่มก็ได้ เพราะว่า มันเป็นการ proc damage แถมๆโดยที่ไม่ต้องใช้ mana เพิ่มนะครับ อาชีพนี้ก็ทำ damage เยอะโดยที่ไม่ต้องใช้ mana เยอะเนาะมันเป็นสายกายภาพนักฆ่าเนาะต่อไปก็จะเป็นนักเวทนะครับผมนักเวทก็คือ wizard นะอ่า wizard ตัวนักเวทเนี่ยก็จะมี passive เพิ่มขึ้นมาเป็นสกิลนี้นะครับผม สกิลนี้ก็จะเพิ่มอ่าสกิล damage นะครับอ่า damage ทักษะนั่นแหละถ้าเป็นภาษาไทยนะ damage ทักษะเพิ่ม ห้า หน่วย เลเวลสามได้ สิบสอง หน่วยก็ทำให้สกิลแรงขึ้นนะครับ แล้วก็สกิล craft ที่มันจะเพิ่มขึ้นมา สอง สกิลจะเป็นสกิลฟ้ากับสกิลม่วงนะครับสกิลฟ้าจะเป็นสกิลนี้นะครับผม สกิลนี้เนี่ยจะ ทำให้ติด slow เป็นสกิลเป้าเดี่ยวนะภาพมันเหมือนสกิลหมู่แต่ไม่ใช่นะเป็นสกิลเป้าเดี่ยวนะ ทำให้เป้าหมายเนี่ย attack speed เนี่ยลดลง ยี่สิบ แล้วก็ลด ล่าช้าลง ยี่สิบ นะครับ ถ้าเลเวลสองก็ สามสิบ นะทั้ง สองอย่าง ก็สกิลที่ช่วยเพิ่ม damage ถ้าเอาไปฟาร์มก็ช่วยเพิ่ม damage ได้มากขึ้น แล้วก็มี slow ทำให้มอนตีช้าลง หรือทำให้คนตีช้าลง ก็เอาไว้ดีอ่าเป็น ตัว debuff นะ debuff ที่ค่อนข้างโกงเลยทำให้ลดลดลด attack speed นะอ่าแต่ว่าใช้ mana เยอะมากนะครับ ห้าสิบห้า หน่วยในระยะเวลา cooldown สิบแปด วินาทีนะครับ ถ้าใครจะซื้อ craft สกิลนี้มาใช้เนี่ยสำหรับตัว wizard เนี่ยปกติก็ไม่ค่อยจะพออยู่แล้วนะครับ เพราะเนี่ยตัว wizard ต้องทำค่ารี mana เนี่ยเยอะเยอะมากเลยนะครับ ถึงจะใช้สกิลนี้ได้ ก่อนจะซื้อก็ไปลองคำนวณการรี mana ให้ดีก่อน ก็เดี๋ยวไปดูท้ายละท้ายอ่าท้ายคลิปนะครับว่าคำนวณยังไงนะครับ แล้วก็สกิลม่วงสกิลหนึ่งก็จะเป็นสกิลนี้นะครับ สกิลนี้ก็ craft ได้นะเป็นสกิลม่วงนะครับ สกิลนี้ไม่ได้มี debuff อะไรก็ทำ damage รุนแรงเฉยๆนะครับ ก็น่าจะแรงแหละ เพราะว่ามันคือสกิล damage ที่ใช้ mana เยอะมาก แล้วก็ cooldown ค่อนข้างนานเลย สามสิบเอ็ด วินาที โดนทีก็น่าจะแรงน่าดูนะครับผมสำหรับสกิลนี้ ต่อไปก็จะเป็นพระนะครับผมพระเนี่ยก็จะมี passive ที่ซื้อได้นะเป็นสกิลนี้เนาะอ่า เพิ่ม heal แรงขึ้นนะครับ heal แรงขึ้นสาม อัพเต็มได้สิบนะก็ heal แรงขึ้นนั่นแหละครับ heal แรงขึ้นนะ ยี่สิบสาม เอ็ม นะ แล้วก็พระเนี่ยพิเศษหน่อยก็คือตัว craft เนี่ยสามารถ craft ได้สกิลฟ้าสองสกิลเลยนะครับ แล้วก็สกิลม่วงหนึ่งสกิลก็คือจะได้เพิ่มใหม่เป็นสามสกิลนะครับอ่า สกิลที่ craft ได้เนี่ยของพระเนี่ยครับที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยก็คือสกิลนี้ก่อนเลยสกิลแรกนะครับ สกิลนี้เป็นสกิลที่ทำ damage เฉยๆนะทำ damage เฉยๆนะครับ แล้วก็จะรุนแรงเมื่อตีกับมอนอ่าเพิ่มเพิ่ม damage กับ พี วี อี นะเพราะงั้นเนี่ยพระเนี่ยถ้าได้สกิลนี้มาเนี่ยคิดว่าน่าจะฟาร์มเก่งฟาร์มเก่งขึ้นเยอะเลยนะครับสำหรับพระเพราะพระมีค่ารี mana ที่เยอะอยู่แล้วเนาะอ่า การที่เพิ่มสกิลหนึ่งสกิลไปก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรหรอกนะครับสำหรับพระนะปกติก็มีแค่สองสกิลนะในการโจมตี อันนี้เพิ่มมาอีกหนึ่งสกิลนะครับแล้วก็ damage แรงมากสำหรับ พี วี อี ก็ไม่รู้คำว่าแรงมากของเขาเนี่ยแรงแค่ไหนนะแต่น้อยก็มีสกิลฟ้าสองสกิลสกิลเขียวหนึ่งสกิลขาวหนึ่งสกิลสี่สกิลในการตีมอนก็น่าจะแรงขึ้นเยอะเนาะอ่าสำหรับพระก็จะน่าจะไม่ได้เป็นแบบ อ่าตีมอนช้าแล้วนะครับผมสำหรับสกิลนี้ แล้วก็สกิลนี้น่าสนใจที่สามารถ craft ได้เหมือนกันก็จะเป็นสกิลนี้นะครับเป็นสกิล buff นะครับสกิลนี้จะเพิ่มอ่าดาเพิ่มอ่าแม่นทักษะนะครับที่ที่เลเวลหนึ่งก็จะได้สามที่เลเวลสองจะได้ห้านะครับแล้วก็ลด cooldown นะครับลด cooldown ห้าเปอร์เซ็นต์กับ แปดเปอร์เซ็นต์อันนี้ให้ทั้งตัวเองและก็ทั้งตี้นะครับก็เป็น buff ใหม่ขึ้นมาเลยนะ buff ลด cooldown นั่นแหละอ่าก็ลด cooldown ทำให้ทั้งตี้เนี่ย cooldown ไวขึ้นสกิลมาได้บ่อยขึ้น ก็จะทำ damage ได้แรงขึ้นเนาะแล้วก็มีแม่นทักษะด้วย ก็สกิลนี้ก็น่าสนใจนะครับ แล้วก็ craft ไม่ยาก craft ไม่แพงเลยผมว่าค่า craft เนี่ยถูกกว่าเอาเงินเก้าล้านไปซื้ออีกนะครับอ่า แล้วก็อีกสกิลหนึ่งก็จะเป็นสกิลม่วงนะครับสกิลม่วงก็จะเป็นสกิลนี้นะครับสกิลนี้สกิลนี้เป็นแบบ full support โดยแท้เลยนะครับ เมื่อใช้เนี่ยจะทำให้ทั้งตี้นะครับอ่าสิบเอ็ด วินาทีนะครับ จะ เพิ่ม cri resist ยี่สิบ นะครับ cri damage resist อ่าสามสิบ นะครับ แล้วก็ กันอ่อนแออันนี้น่าจะประมาณเหมือนกันตัวกระตุกอะกันตัวกระตุกสิบนะครับ อ่าแล้วก็ถ้าอัพเต็มเนี่ยมันก็จะได้เพิ่มขึ้น สามสิบ สี่สิบ นะครับแล้วก็อันนี้ ยี่สิบ อันนี้ไม่แน่ใจว่าการตัวกระตุกหรือการ debuff นะเพราะว่าในในแปลเนี่ยอันแรกเขียนว่าปะกัน weakness นะครับ แต่ว่าอันที่สองเนี่ยบอกกัน debuff นะครับก็น่าจะเป็นการ debuff ไหมอ่าก็การ debuff ทำให้ติด debuff ยากขึ้นทั้งตี้ก็จะถึกขึ้นแต่ cooldown นานนะ cooldown อยู่ที่ เก้าสิบ แต่ถ้าอัพหน่อยก็จะเหลือ หกสิบ นะ cooldown ค่อนข้างนานเลยนะครับก็ช่วยทำให้เราทำให้ทั้งทีทั้งทีมเนี่ยถึกขึ้นนั่นแหละนะครับสำหรับสกิลนี้สกิล support ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับสกิลที่จะมาในอนาคตหลังจากวันที่ เก้า นี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของการ คำนวณค่า รี เอ็ม พี ว่าควรจะมีเท่าไหร่นะครับเพราะว่าก่อนที่จะตัดสินใจซื้อสกิลอะไรก็ตามเนี่ย พอซื้อมาแล้วเนี่ยถ้าค่า รี เอ็ม พี เราไม่พอเนี่ย เอ็ม พี เราก็จะหมดเราก็ใช้ฟาร์มไม่ได้สุดท้ายเราก็ เอามาใช้แค่ในแค่ได้ใน พี วี พี อย่างเดียวแต่เอามาฟาร์มแล้วมันฟาร์มไม่ได้เพราะ เอ็ม พี หมดอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะค่า รี เอ็ม พี เราเนี่ยก็มีจำกัดนะครับอ่า วันนี้ผมจะมาบอกสูตรนะครับสูตรคำนวณคร่าวๆง่ายๆเลยว่าเรา จะใช้ค่า รี เอ็ม พี เนี่ยเท่าไหร่ถึงจะพอต่อการใช้กี่สกิลอะไรประมาณนี้เนาะก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าการรีการ รี เอ็ม พี ดูที่ค่านี้ครับกดที่ตัวแว่นขยายตัวนี้เนาะแล้วก็มาดูว่า รี เอ็ม พี เรามีเท่าไหร่อย่างตัวผมเองเนี่ยอันนี้อยู่เซิร์ฟไทยแล้วนะ ตัวผมเนี่ยจะมีค่า รี เอ็ม พี อยู่ที่ห้าสิบห้านะครับห้าสิบห้าอันนี้หมายถึงทุกๆสิบวินาทีนะครับทุกๆสิบวินาทีเนี่ยจะ รี เอ็ม พี อยู่ที่ห้าสิบห้าหน่วยนะครับสิบวินาทีจะเด้ง เอ็ม พี ห้าสิบห้า เพราะงั้นเนี่ยเราสูตรคูณที่เราต้องรู้เนี่ยก็คือเราต้องเราต้องรู้สูตรว่าแต่ละสกิลเนี่ยในสิบวินาทีเนี่ยใช้ เอ็ม พี เท่าไหร่เราถึงจะคำนวณได้ว่าเราซื้อมาแล้วจะพอไหมนะครับ อย่างเช่นผมจะซื้อสกิลของในนี้ผมซื้อสกิลนี้มาละก็คือสกิลตัดจันคลาสสกิลนี้นะครับตัดจันคลาสเนี่ยจะมี เอ็ม พี อยู่ที่ยี่สิบสองนะใช้สกิล เอ็ม พี อยู่ที่ยี่สิบสองแล้วก็ cooldown ที่อยู่ที่สิบสามถามว่าสิบวินาทีเนี่ยจะใช้ เอ็ม พี อยู่ที่เท่าไหร่นะครับผมก็จะมีสูตรให้ง่ายๆตามนี้นะครับก็จะเป็นวงเล็บ เอ็ม พี ตรงนี้นะครับยี่สิบสอง หารสิบสามนะครับแล้วก็คูณสิบเห็นไหมง่ายๆนะครับ ก็จะทำให้ออกมาเนี่ยทำให้เห็นว่าสกิลเนี้ยจะใช้ เอ็ม พี อยู่ที่สิบวินาทีเนี่ยจะใช้อยู่ที่ สิบหกจุดเก้าสาม นะฮะอันนี้ก็ปัดขึ้น ปัดขึ้นให้นะครับ สิบหกจุดเก้าสาม นะเพราะเนี่ยเราก็ต้องมาบวกกันอย่าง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 ตอนนี้ผมใช้อยู่ทั้งหมดสามสกิลนะก็จะเป็นตัวตวัดดาบหลั่งไหลแล้วก็ตัดจันทรคาร์ดอันนี้นะครับ อ่า สี่สกิลอ่าสามสกิลสามสกิลนี้นะเอามาบวกกันเนี่ย ตวัดดาบที่คำนวณมาแล้วเนี่ยใช้ สิบเอ็ดจุดสองห้า ต่อสิบวินาทีนะครับ หลั่งไหลใช้ สิบสามจุดหกสี่ ต่อสิบวินาทีนะครับแล้วก็สกิลที่ สิบหกจุดเก้าสาม ต่อสิบวินาทีรวมกันแล้วเนี่ยเป็น สี่สิบเอ็ดจุดแปดสอง นะครับอ่า เอ พี ของผมเนี่ยมีอยู่ที่ห้าสิบห้านะเพราะงั้นเนี่ยใช้งานได้ชิวๆเลยนะครับแต่ว่าสกิลที่จะเพิ่มเข้ามาเนี่ยที่ผมไปเล็งมาแล้วเนี่ยของที่เกาหลีที่เมื่อกี้ผมพูดไปแล้วนะสำหรับดาบคู่ที่ผมเล็งไว้เนี่ยจะเป็นสกิลฟ้าที่ craft ไม่ยากนะของผมก็มีครบแล้วนะครับอ่าพวกอ่าต้นต้นน้ำก็มีแล้วนะครับก็พร้อมจะทำได้เลยนะก็จะเป็นสกิลฟ้าที่ช่วยอ่าลด อ่า double damage นะลดลดต้านทาน double damage แล้วก็ทำ damage เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ สกิลนั้นเนี่ยใช้ mana อยู่ที่อ่าสามสิบนะใช้ mana อยู่ที่สามสิบนะครับ cooldown สิบสี่นะครับถ้าเราเอาถ้าผมเพิ่มสกิลนั้นมาใช้แล้วเนี่ยจากเมื่อกี้รวมกันสามสกิลใช่ไหมครับจะเป็น สี่จุดแปดสอง เนาะพออันนั้นเนี่ยพอเราใช้สูตรคำนวณแล้วเนี่ยมันจะใช้สิบวิเนี่ยจะใช้ ยี่สิบเอ็ดจุดสี่สาม ใช้เยอะมากเลย สิบวิใช้ ยี่สิบเอ็ด นะครับก็พอมารวมกันแล้วเนี่ยมันจะเป็น หกสิบสามจุดสองห้า นะครับต่อสิบวินาทีเพราะเนี่ยถาม เอ็ม พี ที่ผมมีตอนเนี้ย พอไหมไม่พอนะครับถ้าถ้าผมเอามาซื้อมาแล้วเนี่ยแล้วผมไม่ทำ เอ็ม พี เพิ่มเนี่ย มันจะไม่พอนะเพราะอันนี้มันห้าสิบห้านะพอเราคำนวณเมื่อกี้แล้วเนี่ยมันใช้ หกสิบสามจุดสองห้า สิ่งที่ทำได้มีสองอย่างนะครับก็คือ ลดสกิลที่ไม่อยากใช้ที่คิดว่ามันเบานะครับอย่างเช่นผมลดตวัดดาบออกไปเป็นสกิลขาวอ่าพวกความสามารถพิเศษอะไรที่แบบเพิ่ม damage อะไรพวกนี้ก็ไม่มีไม่มีอัพให้อยู่แล้วนะครับถ้าลดสกิลนี้ไปเนี่ยมันก็จะเหลือห้าสิบสองนะครับงั้นเนี่ยผมไม่ต้องทำ เอ็ม พี เพิ่มเลยผมเพียงแค่ลดการใช้สกิลขาวลงนะก็จะเหลือห้าสิบสองก็คือไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลยเท่าเดิมนะก็ใช้ได้เลยซื้อสกิลมาปุ๊บใช้ได้เลยนะครับ อ่าแต่ว่าจริงๆแล้วสกิลฟ้ามันจะมีอีกไงอย่างเช่นอาชีพผมเนี่ยมันยังมีสกิลทำลายปราสาทอีกใช่ไหมอ่ายังมีทำลายปราสาทอีกตรงนี้ก็ ถ้าเราใช้ทุกสกิลได้เนี่ยมันก็จะดีแหละนะครับหรือถ้ายิ่งบางคนใช้สกิลม่วงแบบเป็นตาที่ใช้สกิลม่วงเนี่ยก็ต้องทำค่ารี mana เพิ่มขึ้นอีกนะครับผม เพราะเนี่ยการทำค่ารี mana เนี่ยผมก็จะอธิบายคร่าวๆแบบสั้นๆเลยแล้วกันว่าที่ผมนึกได้เนี่ยว่ามันมีอะไรบ้างนะครับค่ารี mana อย่างเช่นตัวเครื่องรางนะครับอย่างผมเองก็ว่าจะเปลี่ยนนะเพราะอนาคตเราก็คงไม่ใช้สกิลฟ้าแค่ สามสี่ สกิลเนาะเราก็อยากจะใช้สี่สกิลห้าสกิลให้ครบเลยนะครับไอตัวนี้ให้ไปใช้เป็นสีเหลืองนะถ้าถ้าคนที่ เอ็ม พี ไม่พอจริงๆนะแต่บางอาชีพเท่าที่ผมดูก็บางอาชีพมันก็ใช้ เอ็ม พี ไม่เยอะไม่เยอะจริงๆแหละอย่างเช่นแอดเช่นดาบใหญ่อะไรพวกนี้เนาะ ก็ไม่ต้องทำก็ได้ทำเป็นฟื้นฟู เอช พี ก็ได้เป็นสีเขียวเป็นสีเขียวก็ได้เนาะแต่ถ้าเป็นสีเหลืองจะได้ เอ็ม พี เพิ่มนะครับจะได้ฟื้นฟู เอ็ม พี เพิ่มเจ็ดหน่วยเจ็ดหน่วยนี่ก็เยอะเนาะในการช่วยทำให้เราเนี่ยใช้สกิลได้ มากขึ้นนะครับแล้วก็อัดฉีดพลังเวทช่องสองนะอันนี้อ่ะเดี๋ยวแผนวันที่เก้าจะมีอัดฉีดพลังเวทเพิ่มอีกไม่รู้ว่าจะมีฟื้นฟู เอ็ม พี เพิ่มไหมนะ แต่ณปัจจุบันตอนนี้ที่ผมอยู่เนี่ยมันจะมีช่องสองตรงเนี้ยที่มันจะมีฟื้นฟู เอ็ม พี ก็ช่วยทำให้เรามี เอ็ม พี ในการฟื้นฟูเนี่ยที่เพิ่มมากขึ้นตรงนี้ก็ช่วยได้นะครับสำหรับช่องนี้นะ แล้วก็ status จิตวิญญาณแต่ว่าเราคงไม่อัพกันเนาะเพราะว่ามันไม่คุ้มที่จะไปอัพนะครับอ่าแล้วก็อีกที่หนึ่งที่อ่า รู้ๆกันเลยก็คือฝากสมุดนะฝากสมุดก็ลองหาที่มันฝากสมุดเพิ่ม เอ็ม พี นะครับก็มีเยอะอยู่นะมีเยอะอยู่แล้วก็ไม่แพงเนี่ยก็เยอะนะเนี่ยก็กดตัวฟิลเตอร์แล้วก็กดเป็นฟื้นฟู เอ็ม พี นะครับก็ลองส่องๆดูว่ามีอะไรน่ายัดบ้างอย่างผมเองก็เนี่ยก็ยัดยัดไอที่มันถูกๆไปหมดแล้วนะครับอย่างผมเนี่ยก็มีฟื้นฟู เอ็ม พี ในสมุดเนี่ยสิบเอ็ดหน่วยก็ค่อนข้างเยอะเลยนะครับถ้าไม่พอจริงก็คงต้องมาเพิ่มแถวๆนี้นะครับเนี่ยก็ลองยัดดูว่าอันไหนเนี่ยราคาเท่าไหร่นะครับแล้วก็ลองยัดดูเพื่อเพิ่มฟื้นฟูการฟื้นฟู เอ็ม พี นะครับสำหรับบางอาชีพที่แบบ เอ็ม พี มันไม่พอจริงๆนะก็ต้องยัดให้หมดเพราะงั้นสกิลมันใช้ไม่ได้นะครับต้องยอมต้องยอมยัดนะ นี่แหละก็แหล่งการหาฟื้นฟูรีมานาที่ผมนึกได้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ เพราะงั้นเนี่ยพอเราคำนวณแล้วเนี่ยถ้าเราคำนวณแล้วเรา เอ็ม พี มันในการรี พี ที่เราทำได้เต็มที่แล้วเนี่ยมันไม่พอจริงเนี่ยอย่าเพิ่งซื้อมาใช้ เพราะคุณซื้อมาคุณก็จะไม่ได้ใช้เปลืองเงินเปล่าๆนะครับ เอาเงินไปซื้อสกิลที่มันเป็น passive ที่เพิ่มความแรงแบบเป็น status แฝงอะไรนี้น่าจะดีกว่านะครับ หรือว่าเอาตังค์เนี่ยไปทำของต่างๆเนี่ยก็น่าจะดีกว่านะครับ เพราะงั้นเนี่ยก็ลองคำนวณดูนะครับว่าเราซื้อมาดีไหมนะครับ โอเคก็จบแล้วนะครับสำหรับ สปอยสกิลแล้วก็ คำนวณแนะนำเรื่องการคำนวณ เอ็ม พี นะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปแบบนี้ต่อไป หรือว่าส่งซีเป็นกำลังใจกันได้นะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ไลฟ์หน้าหรือว่าคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ